โอคามาคามินาสั่งในตอนนี้นะครับเกี่ยวกับเกม Elsword นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยก็น่าจะได้รับคำแนะนำมาอยู่บ้างนะครับว่าให้เวล อี อาร์ พี ให้ได้เยอะๆก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำอะไรอย่างอื่นนะฮะ เวล อี อาร์ พี คืออะไร อี อาร์ พี คือ Elf Resonance Point นะครับหรือก็คือเลเวลหลังเก้าสิบเก้านั่นเองซึ่ง อี อาร์ พี นะครับดูได้ตรงหลังเลเวลของเราเลยนะครับนี่มันจะเขียนเป็นวงเล็บสีฟ้าอยู่นะครับว่าเรา อี อาร์ พี เท่าไหร่แล้วนะครับ ทุกๆหนึ่งเวล อี อาร์ พี นะครับเราจะสามารถอัพ status ได้ตรงนี้นะครับกดหน้าต่าง status ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่ Elf Resonance นะครับนี่ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาเนาะ ซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็จะได้รับคำแนะนำมาว่าให้อัพไปที่ อี เอ พี ก่อนนะครับ อี เอ พี แล้วก็อัตรา drop rate อะไรทำนองนี้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ฟาร์มได้เยอะๆฟาร์มได้ไวๆนะครับแต่ การที่เราจะอัพตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ค่า combat เราขึ้นได้น้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการอัพให้ค่า combat ขึ้นเยอะๆนะครับก็คืออัพไปที่ all skill ก่อนนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็รองลงมาเป็น damage boss นะครับหรือจะเป็น paralyze ก็ได้ก็แล้วแต่ว่าใครจะอัพอันไหนนำนะครับซึ่งก็ผมอัพเป็น damage boss นำนะครับแล้วก็ paralyze เพราะว่า paralyze เนี่ย มันคือการที่เราทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็โดน damage กลับมาแรงขึ้นเช่นกันเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยเอาไว้แค่นี้ และอีกอย่างคือผมใส่ชุดมือสิบสามสีแดงนะครับเป็นบวก paralyze ตรงๆเลยนะครับก็คือตัวบางเฉียบแน่นอนนะครับ ก็นี่แหละเอาไปแค่นี้นะครับไม่อยากจะโดนบอสตีทีเดียวตายนะฮะ คืออัพมาแค่นี้ยังโดนทีเดียวตายส่วน adaptation นะครับก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าถ้าเกิดลงด่านสิบสองเป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีเรื่อง debuff นะครับทำให้ค่า status เราเนี่ยลดลงนะครับแต่ถ้าหากว่าเราอัพอันนี้ไว้มันก็จะช่วยต้านค่านั้นนั่นเองนะครับ คือถ้า adaptation เราเยอะเนี่ยนะครับมันก็จะไปหักล้างกับ debuff อันนั้นนั่นเองนะครับผม ทีนี้ผมมีอีกหน้าหนึ่งนะครับเป็นหน้าฟาร์มนะที่จะเน้นไปที่ อี เอ็กซ์ พี กับ drop rate นะครับ เดี๋ยวมาดู combat กันนะครับว่าหายไปเท่าไหร่ปึ๊บ อ่าหายไปประมาณ แปดแสน นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อี อาร์ พี ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับยิ่งฟาร์มเยอะไว้ก่อนยิ่งดีนะครับมันมีผลมากๆกับ combat นั่นเองนะครับ และทีนี้ จะเอาหน้า อี อาร์ พี มาจากไหนนะครับ มีอยู่สองวิธีนะครับวิธีแรกคือเติมนะครับก็คือให้คลิกตรงนี้เลยปุ๊บมันจะพาไปที่ Cash Shop นะครับนี่ สามพันสามร้อย เคชิงนะครับประมาณแปดร้อยบาทนะครับหรือวิธีที่สองนะครับ ทำ quest นั่นเองนะครับมี quest ให้นะครับอยู่ที่โหมด Epic นะครับแล้วก็มาที่ Another Power Resonance นะครับมาที่อันที่สามนะครับ quest ที่สาม ก็จะมีหน้า อี อาร์ พี ให้นะครับถ้าหากว่าเราลงด่านสิบเอ็ด นะครับเป็นต้นไปครบหนึ่งร้อยครั้งก็คือตั้งแต่เมืองเอเลนอร์เนี่ย อ่าไหนว่านี่นะครับ ลงตั้งแต่เมืองนี้นี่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 อะไรก็แล้วแต่นะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ ก็จะได้รับหน้า อี อาร์ พี มาแล้ว หนึ่ง หน้าฟรีนะครับ แต่ เป็น หนึ่ง ไอ ดี ต่อ หนึ่ง quest เท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดทำเสร็จไปแล้ว จะไม่สามารถทำได้อีกนะครับ แต่สามารถแชร์คลังได้อยู่นะ อย่างเช่นว่าเราทำเสร็จไปตัวหนึ่งเอ้ย เราอยากจะไปให้ตัวก็สามารถส่งไปในคลังรวมได้นะครับ แล้วก็ให้ตัวหนึ่งกดใช้ได้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องดันฟาร์มกันบ้างนะครับ ว่าด่านไหนสามารถฟาร์ม อี เอ พี ได้บ้างนะครับ สำหรับเมือง สิบเอ็ด นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน สอง ด่านก็คือด่าน สิบเอ็ดขีดสาม และ สิบเอ็ดขีดสี่ นะครับ สองด่านนี้ต่างกันยังไงนะครับสำหรับ สิบเอ็ดขีดห้า เนี่ยในแต่ละรอบนะครับ จะจำกัดเวลาอยู่ที่ประมาณ ห้า นาทีครึ่งนะครับ ซึ่ง จะช้ากว่า สิบเอ็ดขีดสี่ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองลง สิบเอ็ดขีดสี่ แล้วเนี่ยสองรอบนะครับ ลองนับเวลา สอง รอบนะ เอามารวมกันว่ามันเร็วกว่า สิบเอ็ดขีดสาม นะครับ ก็ลง สิบเอ็ดขีดสี่ ไปเลย ลงด่านนี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลองลงแล้วมันนานกว่า ห้า นาทีครึ่ง หรือว่ามันนานกว่าอันนี้เนี่ยนะครับ ก็ให้ลงด่านนี้ดีกว่า ลง สิบเอ็ดขีดสาม ดีกว่านะครับ และอย่างหนึ่งก็คือ สิบเอ็ดขีดสาม ได้ฉายาอ่า The P H ทู อะไรนะ P H The Heaven สักอย่างนะครับ ได้ฉายานั้นด้วย แต่ว่าสำหรับด่านนี้นะครับ จะต้องมีตี้ที่ดีด้วยนะครับ มีเพื่อนร่วมปาร์ตี้ที่ดีนะครับ สามารถเคลียร์มอนได้เร็วนะครับ แล้วก็จะสามารถได้เวลเร็วด้วยเช่นกัน นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ stamina นะครับ ในด่าน สิบเอ็ดขีดสี่ เนี่ยอาจจะกิน stamina เยอะกว่านะครับ เพราะว่ามีหลายห้องมากกว่าของ สิบเอ็ดขีดสาม นะครับ สิบเอ็ดขีดสาม เนี่ยมีแค่ สอง ห้อง แต่ สิบเอ็ดขีดสี่ เนี่ยมี หลายห้องอะนะครับ อืม ส่วนด่านต่อมานะครับ จะเป็นด่านเมือง สิบสาม นะครับ มีชื่อว่ารังของทรอสนะครับ หรือว่าไอหอยทากโรตีสดนั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าใครของไม่ถึงนะครับ ก็ไม่ต้องรีบลงด่านนี้ก็ได้นะครับ มาลงที่ สอง ด่านนี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าด่านนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีของไป ตามเขาโง่ๆเนี่ยก็อาจจะโดนเขาด่าโดนเขาเตะก็ได้นะครับ ส่วนด่านสุดท้ายในการฟาร์ม อี เอ พี เนี่ยครับจะเป็นเมือง สิบหก นะฮะ อันนี้ก็พูดให้เป็นความรู้เฉยๆนะครับ เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะมาไม่ถึงตรงนี้กันนะครับ ก็คือด่านนี้นะครับใช้ combat สาม ล้านในการลงนะครับ ขั้นต่ำคือ สาม ล้าน นะครับ ซึ่งได้ อี เอ พี เยอะกว่าด่านนี้นะฮะ แต่ก็นั่นแหละ อืม ไม่ต้องรีบนะครับ ฟาร์มกันที่เมือง สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสาม ไปก่อน แล้วนอกจากหน้า อี อาร์ พี เนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราเวลได้ไวอีกไหม ก็จะมีเป็นอาวุธเวลนะครับ ซึ่งอาวุธเวลนี้ผมแนะนำให้เป็นอาวุธเรท สิบสอง นะครับ ต้องเป็นบวก เก้า ขึ้นไปด้วย นะครับ ถามว่าทำไม ก็คือในส่วนของหิน mythic นะครับ เนี่ยถ้าดูเนี่ยเห็นปะผมจะเป็น off อี พี หมดเลยนะครับ ปริมาณที่ได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นเนี่ย ใส่ อี พี ทุกช่องเลย แม้กระทั่งซ็อกเก็ตของนะครับ เนี่ยก็ใส่เป็น อี พี เห็นปะ อืม ก็จะทำให้เราเนี่ยเวลกระฉูดได้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ drop สักชิ้นเดียวอย่างเช่นว่า drop มาชิ้นแรกนะครับก็ไม่จำเป็นต้องรีบทำก็ได้นะครับทำ damage ไปก่อนนะครับทำให้ของมันมีระดับหนึ่งก่อนค่อยทำเซตเวลนะครับก็ใช้หน้า อี อาร์ พี เปล่าๆไปก่อนแล้วถามว่าอาวุธบอยทำได้ไหมก็ทำได้แต่ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำอย่างยิ่งเลย นอกจากนี้นะครับยังมี gem สัตว์เลี้ยงนะครับที่บวก อี พี ให้กับเราด้วยนะครับสูงสุดอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อก้อนใส่สองก้อนก็คือได้เพิ่มมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไปหาใส่กันได้นะครับสามารถ search ในบอกกันได้เลยนะครับหรือว่าจะส่งไปสำรวจก็ได้นะครับนี่ Pet Edition เอ่ออะไรนะ Pet Expedition นะครับ นี่ก็ส่งไปนะครับ แล้วก็ยังมี skill guild นะครับที่บวก เอ พี ให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ buff บอนะครับพวกบ่อออนเซ็นทั้งหลายนะครับก็อย่าลืมไปแช่กันด้วยนะตอนไปเวลนะครับ buff guild ก็ด้วยนะครับ buff guild อีกอันหนึ่งต่างจากอันนี้นะครับอันนี้คือ skill guild นะครับต่างกันนะ อืม buff guild ก็จะต้องเอาเหรียญกิลเนี่ยไปซื้อมานะครับแล้วก็จะขึ้นมาแบบเนี้ย อืม นะครับส่วนอย่างสุดท้ายนะครับอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับวันไหนที่มีคูณนะครับแล้วจะเวลหรือทำอะไรก็ตามที่แบบเวลยาวๆนะครับให้นำเหรียญดันรับนะครับไปแลกที่ เอ็น พี ซี Ariel นะครับใช้ห้าเหรียญเพื่อแลกเหรียญคูณ อี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะครับจะทำให้เราเวลได้ไวแบบ ปรูดเลยนะครับผม ก็อย่าลืมไปแลกกันมานะฮะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับอันนี้อันสุดท้ายจริงๆแล้วพอดีตัดต่อแล้วมาดูอ้าวไม่มีตรงนี้ก็เลยมาอัดใหม่นะครับก็คือฉายานะครับสำหรับฉายาที่เหมาะกับการเวลนะครับก็คือถ้าเกิดใครที่ดูในคลิปฉายาผมไปแล้วก็น่าจะรู้เนาะว่ามันคืออันไหนนะครับ นั่นก็คือ Guardian of Secret Closet Space นะครับเป็นฉายาลับนะครับซึ่งวิธีการได้รับก็ไปดูในคลิปของฉายาได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นฉายาที่บวกค่าประสบการณ์นะครับหรือว่าบวก อี พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ใส่บอส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขการเก็บฉายาอื่นเพิ่มมาด้วยนะครับเป็นโบนัสแถมมาที่ ใช้ได้แบบยาวๆนะครับสุดคุ้มจริงๆฉายานี้ส่วนใครที่ไม่มีอันนี้นะครับให้ใช้เป็นฉายา Atlas นะครับก็คือ The Rules of the Jungle นะครับ บวก อี พี สิบเปอร์เซ็นต์ อี ดี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับซึ่งช่วงนี้ก็เอาเป็นคลิปสั้นๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับถ้าจะเป็นคลิปอย่างคลิปของ Eve นะครับ Eve สี่สายนี่ก็เดี๋ยวขอหาเวลาทำจริงๆก่อนนะครับช่วงนี้มันตารางเวลามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชีวิตมันวุ่นวายมากโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะครับ เพราะงั้นคืนนี้ โอเยสุมินาไซ ฝันดีทุกคนครับ